ข้าวเหนียวมะม่วงกะทิกล่องค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่เจอกันนานนะคะ ไม่ได้เข้าครัวกันแบบนานมากติดโควิด แล้วพอดีว่าย้ายมาอยู่ที่พนัสนะคะ พาเด็กย้ายโรงเรียนมาเลย ทีนี้ก็กล้องก็อยู่ที่โคราชด้วย พอย้ายกลับมาเราก็มาลุยลงผักลงอะไรทิ้งยาวเลย เราจะได้มีเวลาตอนนี้ยังจัดการเวลาส่วนตัวไม่ได้เลยนะคะ วุ่นวายหมด แต่วันนี้จะมาทำ ขนม มันเป็นหน้าอะไรหน้าข้าวเหนียวนะคะ หน้าข้าวเหนียวมะม่วงมะม่วงกำลังมานะคะ น้ำดอกไม้หวานมากแบบไม่มีนะคะ วันนี้เราจะมาลองใช้กะทิกล่องกันดูนะคะ ว่ามันจะน่ากินไหมนะคะว่าแต่เรื่องของเรื่องที่เราคิดคือกะทิกล่องเนี่ยมันความมันความแตกมันของมะพร้าวเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีนะ ถ้าเป็นมะพร้าวกะทิสดเนี้ยจะดีมากนะคะแล้วมาลองทดสอบกันนะคะนี่นะคะข้าวเหนียวเรา1 โลนะคะ แต่เราจะใช้ไม่ถึง1 โลหรอกแต่เพราะว่าเราแช่ข้าวเหนียวไว้แล้วก็ต้องนึ่งให้หมดนะคะ แล้วก็ ข้าวเหนียวเราแช่น้ำไว้ตอนเช้าสักประมาณครึ่งวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ตอนนี้เป็นเวลาตอนเย็นแล้วนะก็เอามานึ่งเลยนะคะ มาดูต่อกันดีกว่าก็จะมีมะม่วงนะคะมะม่วงที่ดีก็ต้องเลือกนี่เลยแบบว่าไม่งอมจัดนะ ผิวแบบตึงๆ แต่ต้องชิมก่อนนะว่าต้องหวานแน่นอน ถ้างอมจัดก็จะเป็นประมาณนี้ เอามาปาดแล้วมะม่วงเราจะอยู่ได้ไม่นานจะดำและแฉะ ก็ต้องใช้สีอย่างนี้นะคะ เวลาปาดก็จะ สวยแข็งไม่แฉะไม่ดำนะคะ กะทิเป็นหลักอยู่ที่ไซส์กะทิต้องตวงกะทิก่อนนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ ถ้าใช้น้ำตาลทรายแดงข้าวเหนียวก็จะแดง ใช้ขาวก็จะขาวนะคะ มาเริ่มตวงกะทิกันก่อน อันนี้ครึ่งกิโล เทใส่ลงไป ดูกะทิก่อนว่ามันประมาณไหน ประมาณนี้นะ แล้วก็เหลือก้นกล่องนะ ไว้เป็นหัวไว้สำหรับราด ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ นี่นะ นี่ประมาณนี้กะเอา เราใช้ไม่เยอะหรอก ต่อไปก็เทดูขอบกะทิไว้นะ โอ้มองไม่เห็นขาวจั๊วะเลย มาดูขอบกะทิเราอยู่ประมาณนี้นะคะ คราวหน้าใช้กระมังแบบนี้จะมองเห็นชัด นี่ประมาณนี้ นี่ ต่อไปก็ตวงน้ำตาลให้น้อยกว่ากะทิ นี่นะคะ เราจะน้อยกว่ากะทิประมาณเนี่ย1 ข้อมือนะคะ เพื่อที่ข้าวเหนียวเราจะไม่หวานจัดนะคะ ถ้าใครชอบหวานมากก็เอาเสมอเท่ากะทิเลยเทลงไป ต่อไปใส่เกลือป่นประมาณ1 ช้อนชา คนให้ละลายเข้ากัน คนให้ละลายแล้วพักไว้เลย อ๋อลืมไปชิมด้วยว่าเค็มมากเค็มน้อยนะ เค็มไม่มากนะคะ เดี๋ยวเรามีหน้ากะทิอีกน้ำกะทิไว้ราด เดี๋ยวเพิ่มความเค็มได้ ต่อไปใส่แป้งข้าวเจ้าประมาณนี้นะคะ1 ช้อนชา คนให้ละลาย ใส่เกลือนิดหน่อยนิดหน่อยนะ คนให้ละลายเดี๋ยวมาชิม คนแล้วก็ชิมเลย เค็มอ่อนๆใครชอบเค็มมากก็เติมได้นะคะ แล้วก็คนไปแล้วเดี๋ยวถ้าความข้นของแป้งไม่พอเราก็เตรียมแป้งไว้สำหรับละลายใส่เพิ่มได้ฉีกใบเตยหม้อเราเล็กก็ฉีกอย่างนี้อย่างนี้เลยนี่ หลังจากนั้นตั้งแก๊สคนให้แป้งสุก คนด้วยไฟอ่อนนะคะมาสังเกตดูเราคนจนแป้งเราสุกแล้วนะนี่มันก็จะหนืดๆประมาณนี้นะ เห็นไหมข้นๆอย่างนี้ใช้ได้ค่ะเดือดสักแป๊บหนึ่ง หลังจากนั้นก็ปิดแก๊สเลยถ้าใครทำแล้วมันไม่ข้นอย่างนี้ก็เติมแป้งได้นะคะไม่ยากนะคะ หรือถ้าใครทำแล้วไม่ข้นอีกมันหลงอะไรนะข้นจัดไปก็เติมน้ำกะทิได้นะคะแต่แยกน้ำกะทิไว้สักนิดนึงสำรองยามฉุกเฉินนะคะ มาดูข้าวเหนียวกันเป็นยังไงก็เรากลับไปทีนึงแล้วนะคะเอาให้สุกนะคะ อีกสักพักหนึ่ง ตอนนี้ข้าวเหนียวเราใช้ได้แล้ว มาแล้วนะคะเราจะเอาข้าวเหนียวประมาณครึ่งโลครึ่งโลก็ตรงนี้โลนึงก็เอาแค่ครึ่งเดียว ตักมา ที่เหลือไว้กิน หรือว่าอุ่นทำข้าวหมากได้นะคะนี่เราใช้แค่นี้นะ ต่อไปนะคะเอาน้ำกะทิที่เราคนละลายเสร็จเรียบร้อยเทลงไป ใส่หมดเลยแล้วกันนะ นี่ คนให้เข้ากันนะคะ เหลวประมาณนี้ใช้ได้นะคะถ้าใครน้ำกะทิเยอะจะเทหมดก็อย่าเยอะไปว่าประมาณนี้นะคะต่อไปก็ทิ้งให้ข้าวเหนียวดูดน้ำกะทิเรียบร้อยคอยมาคนบ้างนะคะเดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวเราพูดถึงเรื่องข้าวเหนียวกันสักนิดนึงถ้าเป็นข้าวเหนียวใหม่นะคะใส่น้ำกะทิให้พอดีข้าวเหนียวเลยแต่อันนี้เป็นข้าวเหนียวเก่าก็จะใส่น้ำกะทิประมาณนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ประมาณนี้เลยถ้าใครอยากกินแบบนวลๆน้ำฉ่ำๆก็กินเร็วกว่านี้หน่อยนะคะอันนี้เลยครึ่งชั่วโมงมาแล้วนะคะตักกันดีกว่ามาดูการปาดมะม่วงเราจะต้องปาดลึกนิดนึงถ้าปาดไม่ลึกเนี่ยมะม่วงเราจะดำนะคะ นี่ ปาดลึกๆเลยถ้าไปโดนผิวมะม่วงมันจะดำ ทางด้านเปลือกมันลึกๆนี้นะคะ บ้าง โอ้โห ชึบชึบ เสร็จเรียบร้อยค่ะกะทิกล่องเราก็ใช้ได้อร่อยเหมือนกันนะคะสะดวกด้วย